สวัสดีครับ ผมนฤดล วิสุทธาลม
และดิฉัน หัตถยา จารุภูมิ
มาจากกองประสานงานโครงการพระราชดำริและโครงการพิเศษ สปก.ครับ สำหรับวันนี้ทางกปร.ได้จัดกิจกรรม Unit School เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่กปร.ทุกท่าน โดยจัดกิจกรรมณ สปก.และผ่านระบบ Zoom การจัดกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินิพาอุดมวัฒนเทพกิจนะคะ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานค่ะ ฝ่ายบริหารทั่วไปนะคะกองประสานงานโครงการพระราชดำริค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน Unit School นะคะ เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ การจัดซื้อจัดจ้างนะคะ เราจะมีคำที่เราจะใช้ในจัดซื้อจัดจ้างที่เราควรจะทราบนะคะ ก็คือการจัดซื้อจัดจ้างคือการดำเนินงานเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุนะคะ โดยการซื้อจ้างเช่าแลกเปลี่ยนหรือนิติกรรมอื่นนะคะ ที่กำหนดในกฎกระทรวงค่ะ พัสดุค่ะ พัสดุคือสินค้างานบริการงานก่อสร้างงานจ้างที่ปรึกษาและงานจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้างรวมทั้งการดำเนินงานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงค่ะ สินค้าหมายถึงวัสดุครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งสร้างและทรัพย์สินอื่นใด รวมทั้งงานบริการที่รวมอยู่ในสินค้านั้นด้วย แต่มูลค่าของงานบริการนั้นต้องไม่สูงกว่ามูลค่าของสินค้าค่ะ งานบริการหมายถึงงานจ้างบริการ งานจ้างเหมาบริการ งานจ้างทำของ และการรับขนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลค่ะ แต่จะไม่รวมหมายถึงการจ้างลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ การรับขนในทางไปทางราชการ ไปปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ จ้างที่ปรึกษา งานจ้างออกแบบควบคุมงานก่อสร้าง และการจ้างงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การบริหารพัสดุนะคะ จะมีขั้นตอนทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนค่ะ ก็มีการเก็บ การบันทึก การเบิกจ่าย การยืม การตรวจสอบ การบำรุงรักษา และการจำหน่ายพัสดุ ศัพท์ที่เราควรทราบต่อไปนะคะ ก็ราคากลาง ราคากลางคือราคาที่เป็นฐานในการเปรียบเทียบ การเสนอราคาผู้ยื่นข้อเสนอนะคะ ราคานี้นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ ได้มาจาก หนึ่ง ราคาที่ได้จากการคำนวณตามหลักที่คณะกรรมการราคากลางกำหนดค่ะ สอง จะมีราคากลางที่ได้มาจากราคาของการอ้างอิงพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำขึ้นนะคะ และก็สาม ราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณหรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด สี่ ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาดนะคะ ห้า ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งสุดท้ายภายในระยะเวลา สอง ปีงบประมาณค่ะ หก ราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์วิธีการหรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นๆนะคะ เจ้าหน้าที่หมายถึงผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้มีอำนาจให้ปฏิบัติหน้าที่นะคะ เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐค่ะ หลักการจัดซื้อจัดจ้างในตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะคะ พศ สอง พันห้าร้อยหก จะมีหลักเกณฑ์สี่อย่างนะคะ ก็คือ หนึ่ง คุ้มค่า สอง โปร่งใส สาม มีประสิทธิภาพ และ สี่ ตรวจสอบได้ค่ะ วิธีการจัดซื้อจัดจ้างจะมีทั้งหมด สาม วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป วิธีที่สองก็คือวิธีการคัดเลือกนะคะ และวิธีที่สามคือวิธีเฉพาะเจาะจงค่ะ วิธีประกาศเชิญชวนจะมี สาม วิธีนะคะ คือวิธีที่หนึ่ง วิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ Electronic Market หรือ e-market ค่ะ วิธีที่สองคือการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ และวิธีที่สามก็คือการสอบราคาค่ะ วิธีประกาศเอ่อวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะเป็นการซื้อขายที่มีคุณลักษณะที่ไม่ซับซ้อนหรือสินค้าบริงานบริการที่มีมาตรฐานและได้กำหนดข้อมูลไว้ใน e-catalog นะคะ สามารถกระทำได้สองวิธีคือ หนึ่ง การเสนอราคาโดยยื่นใบเสนอราคานะคะ จะมีวงเงินเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน ห้าล้านบาทค่ะ และ สอง การเสนอราคาโดยการประมูลอิเล็กทรอนิกส์ การซื้อหรือการจ้างครั้งหนึ่ง จะมีราคาเกิน ห้าล้านบาทค่ะวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ Electronic Bidding หรือ e-bidding นะคะ การซื้อหรือการจ้างครั้งหนึ่ง ซึ่งมีวงเงินเกิน ห้าแสน บาท และเป็นสินค้าหรืองานบริการที่กำหนดในคุณลักษณะเฉพาะไว้ใน e-catalog ค่ะ การสอบราคานะคะ การซื้อหรือการจ้างครั้งหนึ่ง ซึ่งมีวงเงินเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน ห้าล้านบาท กระทำในกรณีที่หน่วยงานของรัฐ หรือมีการตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งไม่สามารถกระทำด้วยวิธี e-market หรือ e-bidding ได้ค่ะ วิธีเฉพาะเจาะจงนะคะ จะมีการข้อมูลที่เราใช้ประกอบก็คือ หนึ่ง มีการประกาศเชิญชวนทั่วไป และวิธีการคัดเลือกหรือวิธีอื่นแล้วค่ะ แต่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอนะคะ หรือการข้อเสนอไม่ได้รับการคัดเลือกนะคะ แล้วก็สองค่ะ การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่มีการผลิตจำหน่าย หรือให้บริการทั่วไป และวงเงินในการจัดซื้อครั้งหนึ่งครั้งใดไม่เกินวงเงินตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ สาม ผู้ประกอบการมีคุณสมบัติโดยตรงเพียงรายเดียวค่ะ และสี่ มีความจำเป็นใช้พัสดุนั้นๆ โดยวิธีฉุกเฉิน เนื่องจากอุบัติภัยหรือธรรมชาติภัยพิบัติค่ะ ห้า เป็นพัสดุที่เกี่ยวกับการพ้นเกี่ยวพันกับพัสดุที่จัดซื้อจัดจ้างไว้ก่อนแล้วนะคะ หก พัสดุที่จะขายทอดตลาดโดยหน่วยงานของรัฐองค์กรระหว่างประเทศหรือหน่วยงานของต่างประเทศ เจ็ด ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง แปด กรณีอื่นที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงค่ะ กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะ วงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท เจ้าหน้าที่จะทำรายงานขอซื้อขอจ้างนะคะ เสนอให้กับหัวหน้าของรัฐหรือผู้รับมอบอำนาจนะคะ พิจารณาให้ความเห็นชอบ เมื่อทำการเห็นชอบแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะเจรจาตกลงราคากับผู้ประกอบการ และเสนอหัวหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อขออนุมัติค่ะ เมื่อมีการอนุมัติจากหัวหน้าเจ้าหน้าที่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่จะดำเนินการนะคะ จะทำใบสั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเข้าเป็นหนังสือหรือเป็นข้อตกลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อ ผ่านขั้นตอนนี้แล้วหัวหน้าเจ้าหน้าที่จะลงนามในใบสั่งซื้อสั่งจ้างสั่งเข้านะคะและเจ้าหน้าที่ก็จะทำการส่งผู้ฉบับให้กับผู้ประกอบการค่ะเมื่อผู้ประกอบการรับใบสั่งซื้อสั่งจ้างเรียบร้อยแล้วค่ะจะดำเนินการนะคะจัดส่งพัสดุหรือบริการนั้นๆให้กับทางหน่วยงานของรัฐเมื่อมีการส่งเรียบร้อยแล้วค่ะจะมีการตรวจรับพัสดุนะคะโดยผู้ตรวจรับหรือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุค่ะเมื่อมีการตรวจรับเรียบร้อยแล้วค่ะทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการส่งเบิกเงินนะคะต่อมานะคะเราก็จะมาดูการลงข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างในระบบ อี จี พี ค่ะระบบ อี จี พี นี่คะจะทำในกรณีวงเงินตั้งแต่นะคะ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะการลงระบบจัดซื้อจัดจ้างของกรมบัญชีกลางนะคะเราก็จะเข้ามีการเข้ารหัสของผู้ใช้งานนะคะรหัสผ่านโดยเราจะขอได้จากกรมบัญชีกลางค่ะหลังจากนั้นแล้วค่ะเราจะเพิ่มโครงการนะคะโครงการที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยค่ะจะปรากฏอยู่ในหน้าของชื่อโครงการนะคะเมื่อมีการปรากฏเรียบร้อยแล้วค่ะสถานะของการดำเนินงานนะคะจะอยู่ขั้นตอนตรงนี้นะคะเราก็จะมีขั้นตอนทั้งหมดอะค่ะเข้าไปอะค่ะจะเป็นทั้งหมดแปดขั้นตอนนะคะในแปดขั้นตอนเนี่ยค่ะพอดำเนินการนะคะตาม step นะคะการจัดทำทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเมื่อมีการทำเรียบร้อยแล้วค่ะในใบสั่งซื้อสั่งจ้างค่ะจะมีเลขที่โครงการตรงนี้นะคะกับเลขคุมสัญญาเราจะต้องเอาเลขค่ะในระบบอะค่ะมาลงนะคะเมื่อเรามีการลงเลขในระบบตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปขั้นตอนของการเข้า จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ซึ่งเป็นการจัดตรวจรับสินค้าและก็ทำใบสั่งซื้อนะคะพอเรามีการบันทึกตัว ใบสั่งซื้อสั่งจ้างเรียบร้อยแล้วอะค่ะในระบบนะคะ เราก็จะดึงข้อมูลนะคะในระบบ อี จี พี ถ้าที่เราทำของกรมบัญชีกลางขั้นแรกค่ะมาลงในระบบของ จี เอฟ เนี่ยนะคะพอมีการลงเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะบันทึกในใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะออกเป็นใบสั่งซื้อสั่งจ้างรูปร่างจะปรากฏลักษณะอย่างนี้ค่ะเรียกว่าใบ พี โอ นะคะพอมีการพิมพ์ พี โอ เรียบร้อยแล้วเราจะเข้าไปดำเนินการตรวจรับเอกสารนะคะในระบบอีกทีเมื่อถึงขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะดำเนินการของทางการบัญชีต่อไปที่จะเสนอให้กับผู้ประกอบการนะคะรับเงินโดยเป็นเงินสดหรืออาจจะเป็นเช็คหรือเป็นการโอนเงินแล้วแต่ข้อตกลงค่ะ มีใครสงสัยจะถามคำถามไหมคะ
มีค่ะ
จ้ะถามได้เลยค่ะ
อยากทราบว่าระบบข้อมูลสินค้าค่ะคืออะไร
อ๋อระบบข้อมูลตัวนี้ค่ะจะเป็นรายละเอียดของสินค้าหรือบริการนะคะซึ่งผู้ประกอบอะค่ะซึ่งผู้ประกอบการนะคะจะลงไว้ในระบบจัดซื้อจัดจ้าง อี จี พี นะคะหลังจากนั้นแล้วอะค่ะจะเข้ามีการ ทำการซื้อขายใน e-market อะค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นการรายละเอียดของสินค้ามีเป็นประเภทต่างๆอย่างเช่นมีเครื่องปรับอากาศนะคะเครื่องปรินเตอร์ ตัวอย่างเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วใครมีสงสัยอะไรอีกไหมคะ มีคำถามอีกไหม
มีค่ะ การแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับมีหลักเกณฑ์อะไรในการแต่งตั้งบ้าง
อ๋อ ก็จะมีการแต่งตั้งสองแบบนะคะ ถ้าในกรณีเป็นผู้ตรวจรับอะค่ะ ก็จะเป็นแค่มูลค่าของสินค้าไม่เกิน หนึ่งแสนบาทนะคะ แต่ถ้าเกิน หนึ่งแสนบาทนะคะ เราจะเป็นคณะกรรมการ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม คนนะคะ จะเป็นประธานกรรมการ หนึ่ง คนค่ะ แล้วก็เป็นกรรมการอีก สอง คนค่ะ มีใครถามอะไรไหมคะ ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วนะคะ จบ Unit School นะคะ
ขอบคุณคุณจินิภา อุดมรัตนเทพกิจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารทั่วไป กปรสปกนะคะ ที่ให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้ หวังว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ